Hot Sport สวัสดีครับ วันพุธที่ 20 กรกฎาคม 2565 ศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรแอสตันวิลล่าพบกับบริสแบนโรว์บอลคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามกีฬาควีนแลนด์คันทรีแบงค์สเตเดียมเวลา 16:45 น.เป็นต้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอด Hotspot แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติและกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอด Hotspot เท่านั้นทัพสิงห์ผงาดทีมลูกหนังชื่อดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกเตรียมทีมสู้ศึกฤดูกาลใหม่แบบเข้มข้นก่อนหน้านี้ทำการลงเตะอุ่นเครื่องไปแล้ว2นัดเกมแรกถล่มวอร์ซอชนะแบบขาดลอย4-0 ส่วนเกมที่2นะครับก็เฉือนเอาชนะลีดยูไนเต็ด1-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาความพร้อมของทีมในการฟาดแข้งในแมตช์นี้นะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวบรรดานักเตะตัวหลักๆอยู่กันครบรวมทั้งบรรดานักเตะแข้งใหม่นะครับที่ซื้อเข้ามาอย่างโรบินเอลเซนบูบาก้าคามาร่าและเดียโก้คาร์ลอสก็ได้สัมผัสเกมกันบ้างแล้วคาดว่าเกมนี้นะครับสตีเวนเจอราร์ดกุนซือของทีมจะจัดทัพผสมตัวจริงกับสำรองแนวรุกจะมีแดนนี่อิงกับเบิร์ทานตาโอเล่เป็นตัวล่าตะข่ายแดนกลางจะใช้งานดักลาสลุยมอร์แกนซองซงคอยเป็นตัวขับเคลื่อนเกมนะครับแนวรับจะใช้เดียโก้คาร์ลอสกับไทโรนมิงเป็นตัวยืนบริสแบนโลทีมลูกหนังจากศึกเอลีกออสเตรเลียนะครับเวลานี้อยู่ในช่วงการเตรียมทีมเช่นกันนะครับโดยผลงานของทีมช่วงหลังถือว่าดีขึ้นมาเล็กน้อยจากก่อนหน้านี้ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับเละเทะอย่างมากลงเตะ5เกมหลังสุดในทุกรายการชนะ2เสมอ1และแพ้2ทว่าเป็นการชนะ2เกมติดล่าสุดบุกไปถล่มเวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอร์เลอร์3-1 สภาพทีมก่อนลงสนามในเกมนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเพิ่มเติมนะครับยังสามารถจัดชุดใหญ่ลงบูได้ซึ่งคาดว่าวาเลนมูนเทนเนอร์ของทีมนะครับจะวางหมากด้วยการให้ลุคอิวานโนวิชยืนเป็นหัวหอกตัวเป้าและมีลามัตอักบาลีอิลีอัสดัมและคอนเนอร์แชปแมนนะครับคอยทำเกมลุกส่วนแผงหลังจะมีทอมอันเดรสเป็นตัวหลักทัพสิงห์ผงาดถือว่าเสริมทัพได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ทีมดูแข็งแกร่งมีทางเลือกมากขึ้นและจากการลงเตะอุ่นเครื่อง2นัดที่ผ่านมาก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเกมนี้มาเจอกับบิสแบนโลที่ล้างสนามไปนานพอสมควรเชื่อว่าทีมอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่เลยนะครับน่าจะรับมือบรรดาเกมลุกของทีมดังจากพรีเมียร์ลีกได้ยากแม้ว่านัดนี้จะมีการสลับเอาตัวสำรองลงก็ตามนะครับดูแล้วเกมนี้สตีเวนเจอร์ราร์ดสั่งทีมลุยแน่นอนเพื่อเป็นการทดลองทีมนะครับทั้งเกมลุกและเกมรับและเชื่อชั้นนะครับและคลาสบอลที่เหนือกว่าก็น่าจะทำให้แอสตันวิลล่าเก็บชัยชนะเป็นเกมที่3ติดต่อกันในช่วง pre-season นี้นะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือแอสตันวิลล่าชนะบริสแบนโล2-0 ฟันธงครับผมและเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นอย่างไรในการเตะ pre-season นี้แอสตันวิลล่าจะชนะไหมนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ